กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าพี่น้องอยู่บ้านป่าเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
น้องนัดเป็นตากล้องให้เนาะ เป็นตากล้องให้แม่น้องแก้มบุ๋มตอนนี้เพิ่นกำลังสิลกขนไก่พี่น้องเอ้ย หลังจากเพิ่นลวกน้ำร้อนเรียบร้อยเนาะ
ลวกก่อนพี่น้องมัน อยากลกเนี่ย
ตอนนี้กำลังสิขาไก่สิเฮ็ดไก่สู่ สร้างกินพี่น้องเอ้ย
ต่างกินพี่น้อง
เป็นวันที่สองที่เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนเนาะมาสาเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ กำลังสิลกขนไก่เสร็จเมนูหยังนี่
ต้มและ
ต้มไก่บ่
ต้มไก่แบบเอาให้สั่งหัวเบิดมื้อเลยบ่
เอาสั่งหัวมันมือก็ได้พี่น้องเลย แบบเห็นปูนกับหัวเห็นหยังกับหัวโลด จนเพิ่นหัวตาลีตาลาย
ก็ จะพยาจอยจ้างสั่งเป็นบ้ามาเลย
<laughs>
ปะ
โอ้ยไฟเห็นเรามีแต่เสี่ยวแหละ
เอาเมนูต้มพี่น้องเอ้ยให้สร้างเยี่ยมเบิ้ลมื้อเลยพี่มื้อนี่นะเนาะ
<laughs> ต้มไก่
เอ้ยจะได้ข่าวก่อนพี่น้อง
ต้มไก่ผูใหญ่พี่น้องเอ้ย
แม่ เอาเพิ่นเยี่ยมบ่ฮุบเลยนะ
ไก่ผูใหญ่บ้าใหญ่เลยพี่น้อง
จะเผาค่ะ
ต้มแซ่บๆนัวๆ
เรื่องเขา
บ่ได้สิดัง
ยัง
คือหมกแป้งพี่น้อง
น้องหนักไปกินหมักแตงทางหลังก็ กรอบกรอบอย่างคิดว่าหมู
ไก่พัตมันนี่บ่แม่นบ่
เออก็เป็นตะมันอยู่นะ
อืม
กระตูเรื่องเด่น
จะได้ ได้ยินเสียงกรอบๆจะคิดว่าแม่น้องอัน แก้มบุ๋มมันเตอปากจะกินไก่ได้เนาะ
โอแม่นเด้อจ้าพี่น้องไก่ดิบก็เห็นว่ากันเนาะ
<laughs>
เอากับบ่ได้มาแต่โดนแหละพี่น้องเอ้ยบ้านพ่อใหญ่จ่อยกันเนาะ
มา
ก็สมมุติว่า4-5มื้อน่ะคือเฮิงแล้วจ้า เพราะว่ายากมีคนเจ็บคนโตนะพี่น้อง
เจ้าไม่ได้ใช้ผ้าตัวหนึ่งใส่ไปสุก
มันยากอะไรเนาะ
ดีแต่มีคนเบิ่งเปลี่ยนเนาะ
แม่ มาในนี่กับป้าอะไรเบิ่งเปลี่ยน
อันนี้อยู่ตัวด้าม
ก็พอน้องแก้มบุ๋มแล้วพี่น้อง
บ่ฮู้เด้อ จักได้ ยังเสียราคาบ่ฮู้
กำลังซอยกันพี่น้องเอ้ยผู้หนึ่งสิหนึ่งเขาผู้หนึ่งสิ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง นึ่งข้าวก่อน เรื่องสร้างผมพออยู่พอกินพี่น้องเอ้ย
แมน หนึ่งเขาสองรอบพี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นกินต้มไก่ห่อนๆข้าวห่อนๆโลด
อากาศร้อนๆบัดนี้ถ้าสร้างใจหายเลย
ไปหายจะมาหายเจ้าของเฮือนบ่ได้เด้อ เนาะ
ต้มไก่ให้กินเพิ่นก็สิบ่ใจหายดอกเฮาเว้าหยอกพี่น้องเอ้ย เว้านัวหัวม่วนบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ
แม่น
มักม่วงก็บ่นานเป็นแท้เนาะแถวเฮือนนี่เนาะ
บ่เป็นเนาะ
ม่วงซอเขาเจ้าก็บ่เป็นเนาะ
ปีนี้ฝนสิบ่ดี เอา
ซื้อส่งมาแลกเปลี่ยน
เปลี่ยน เปลี่ยนนะงอกมาหาเขาได้โตแล้ว
ไก่เป็ดเพื่อนอาหารกินหลายมันบ่กิน
บ่อาหาร เป็นบ้าแล้วแม่น้องอันเนยได้สิเป็นบ้านี่
ไพ่เขาว่า นั่นพ้อง
เอาหวดไปตั้งใส่
เพราะว่ามันใหม่
เตาเลย
เนี่ยดำๆมันใหม่แยงมันคิ้วบานมา เบิ่งตอนนั้นไพ่ยังพาติดขาด
แต่ยังหน่อยนะ มักแตงหวานกรอบๆอ่ะ อย่าคือมักแตงในน้ำลายเนาะ
เฮ้ยนอนก็ จิบโมง หัวก็เพิ่นจะตาย
เตรียมอาหารสู่สางแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมไว้ก่อนเวลาจ้ะเนาะถึงเวลาเลยยันยังเห็ดบ่ทันบ่แล้วเนาะ
แม่นเพื่อต้มเพื่อย่างมันก็เปื่อยพี่น้อง
เพื่อต้มยันมันนานเปื่อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังคั่วพี่น้องเอ้ย กำลังปาดเป็นสินภายสินมันเนาะ สินภายสินลาวพี่น้องเอ้ยปาดออกคั่วออก แม่น้องอันเนยแม่น้องแก้มบุ๋มยังผักบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังผักเนื้อไก่อยู่เนาะตอนนี้เนาะ
ยังบ่แล้วพี่น้อง
ส่วนเฮาก็ได้ต้มน้ำไว้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
มัน
ต้มน้ำไว้เรียบร้อยให้ใส่กับหัวสิงไข่นะเอามาใส่หัวสิงไข่หัวข่า
เปื่อย มันใช่ว่า ปรุงเองก็เอาแล้ว
หัวสิงไข่หัวข่ามาใส่ เพิ่นกำลังผักพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ตั้งตาตั้งหน้าตั้งตาผักเลยตอนนี้พี่น้องเอ้ย
ห้อยผ้าพอใหญ่บักใหญ่เนาะบ่ตั้งหน้าสิไปไส
<laughs> ผ้าก็ผ้าคักกระโดดเนาะ
แม่น
สุดยอดเลยผ้าก็อุ้ยถือใจลายหมักลายผ้าก็ได้
เอาใส่ด้วย
พ่อกับแม่ปัดพัดแต่เกิดมาฮะก็เคยเห็นผ้าแบบนี้บ่ ถือใจบ่
บาทเดียวเลยพี่น้อง
ถือใจ ถือใจลายพ่อใหญ่จอย
ด้ามมันได้สิบ่เป็นคือเพิ่น
แม่น
เขาสมมุติว่าด้ามันเท่เนาะ
ด้ามันอย่างดีแท้ๆได้นี่ได้
คือบ่ให้สั่งเฮ็ดผ้าเบิ่งก่อน ผ้าคอยส่งแบบนี้เด้อ
<laughs> โถแม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นยังผักอยู่พี่น้องเอ้ย ใกล้สิแล้วแหละตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
คือสิทันเวลาสั่งกินข้าวกินน้ำดอกพี่น้องเอ้ย
เต็มหมดเสือพี่น้องแก้มบุ๋ม
<laughs> จังได๋อัน ก็แล้ว
พอขานี่
ย่านผ้าใหญ่พี่น้องเอ้ย
ซอยใส่เลยเฮ้ย
ย่านผ้าใหญ่ก็เลย
ค่อยๆแต่ผ้าน่ะคมคักคักกะลิผ้าน่ะ
อุ้ย
โอ้ตอนนี้แม่น้องอเนยเพิ่นกำลังพานหัวข่าลงไปเนาะหัวเชียงไข่ลงไปเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ใส่แนวหัวลงไปพร้อมได้พี่น้องเอ้ย ให้สร้างเพิ่นอารมณ์ดี ขาดตัวนี้บ่ได้ได้ต้มไก่ หอม
หัวข่าในความหอมพี่น้องเอ้ย
สดบ่ได้หอมหอมนะมัน
หอมหัวข่าหัวเชียงไข่เนาะ
แม่น
ส่วนแบบว่าส่วนให้แซ่บว่าซะ
โอ้มันยังแก่ค่ะ
ยังหั่นอยู่พี่น้องเอ้ย
ปลาลุงบ่เสียวผ้านะแม่น้องแก้มบุ๋มบอก
<laughs>
ผ้าพ่อใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ยค่ะ โอ้ พันบาทเดียว
พัน แม่นพุ่น พันคักกระโดด
พี่น้องเอาเลยใส่ข้าวสารพอได้พี่น้อง
โอ
มันจังค้วามแซ่บความนัวมันก็อยู่แน่นี่แหละ
แม
แล้วไปเปื่อยเอาลูกไอ้เลย
่น
แม่น้องแก้มบุ๋มก่อนเดี๋ยวเอาไปที่เรียบร้อยพี่น้องเพิ่นจะลงหม้อเนาะ
กำลังสิใส่หม้อพี่น้องเอ้ย
พดลงลวงหม้อก็ได้พอ
อืม
ความแซ่บความนัวพี่น้องเอ้ยป้าโทกับเต็มหม้อเนาะ
เฮ้ยมะขามพ่ออยู่บ่
นักเดี๋ยวมันสุกจะซี่มันบ่อันนั้นสิไปต่อยมาอีก สมได้บ่คามสม
บ่พอ บ่พอถึงเบิ่ง
บ่
มาอีกสักสี่หน่วยสามสี่หน่วย
เต็มหม้อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โพดโพแม่น้องนี่ก็สิสวยข้าวเลยพี่น้องพู หม้อข้าวก็สุกทวนๆเลย สวยข้าวแล้วก็เนาะ
พี่น้องแม่เนยกำลังสิสวยข้าวพี่น้อง
สวยข้าวพี่น้อง ข้าวเหนียวมันฮ้อนพี่น้อง
สวยข้าวให้สร้างเนาะยามเที่ยงๆเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
กำลังต้มไก่แล้วก็สวยข้าวฮ้อน
ป้าข้าวเหนียวกับเม็ด ปลานอนรวยๆพี่น้อง
เออ งามเนาะเฮ้ยข้าวนะเนาะ
เม็ดใหญ่
พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อป้าลุงเอ้ย ฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ